เป็นครั้งแรกการแสดงการบินผาดโผนในต่างประเทศของจีน ครั้งแรกของทีมบินผาดโผนอินทรีแดงของกองทัพอากาศจีน เพื่อเข้าร่วมในการเฉลิมฉลองครบรอบ เจ็ดสิบห้า ปี ของการก่อตั้งกองทัพประชาชนลาว ครั้งนี้ถือเป็นครั้งแรกที่ทีมผาดโผนของกองทัพอากาศจีนได้แสดงในประเทศลาว และยังเป็นครั้งแรกที่ทีมผาดโผนอินทรีแดงได้เดินทางไปต่างประเทศด้วย แสดงให้เห็นถึงมิตรภาพอันลึกซึ้ง ระหว่างชาวจีนกับกองทัพที่มีต่อชาวลาว ภายใต้ท้องฟ้าสีครามและเมฆสีขาวสายรุ้งอันเจิดจ้าเหนือประเทศลาว พวกเขาคือทีมผาดโผนอินทรีแดงของกองทัพอากาศจีน มิตรประเทศจากแดนไกล ส่งคำอวยพรอันแสนวิเศษถึงกองทัพประชาชนลาว ทีมผาดโผนอินทรีแดงเป็นกองกำลังชั้นยอดของกองทัพอากาศจีน พวกเขาได้เข้าร่วมในภารกิจสาธิตการบินที่สำคัญทั้งในต่างประเทศ ซึ่งแสดงให้เห็นถึงภาพลักษณ์ของกองทัพอากาศจีน ที่มีความกล้าได้กล้าเสียและแสวงหาความเป็นเลิศ นี่เป็นครั้งแรกที่ทีมผาดโผนอินทรีแดง ได้แสดงในต่างประเทศ และเป็นครั้งแรกที่ทีมผาดโผนของกองทัพอากาศจีน ได้แสดงในประเทศลาวด้วย พวกเขาได้ทำการสาธิตการบินในเวียงจันทน์ประเทศลาว และพื้นที่ทะเลสาบธาตุหลวงเพื่อรำลึกถึงชาวลาว และกองทัพในงานฉลองครบรอบ เจ็ดสิบห้า ปี การสถาปนากองทัพประชาชนลาว และวันครบรอบ เจ็ดสิบ ปีของการสถาปนากองทัพประชาชนลาว การก่อตั้งพรรคปฏิวัติประชาชนลาว ทีมผาดโผนอินทรีแดงแสดงได้อย่างยอดเยี่ยม เพื่อแสดงให้เห็นถึงทักษะการบินที่ยอดเยี่ยมของพวกเขา และความงามทางศิลปะให้กับกองทัพประชาชนลาว โดยเฉพาะตลอดจนควันที่ใช้สีแดงน้ำเงินและขาว ซึ่งเป็นสีหลักของธงชาติลาว เพื่อแสดงความเคารพและอวยพรแก่กองทัพประชาชนลาว นอกจากนี้ยังเพิ่มกลิ่นควันสีเขียว ซึ่งเป็นสัญลักษณ์ของสันติภาพและมิตรภาพ และสื่อถึงมิตรภาพอันยาวนานระหว่างจีนและลาว การแสดงของทีมผาดโผนอินทรีแดง ได้รับเสียงปรบมือและเสียงเชียร์จากผู้ชม และยังได้รับความสนใจและยกย่องอย่างกว้างขวาง จากทุกสาขาอาชีพในประเทศลาว เสนาธิการกองทัพอากาศกองทัพประชาชนลาวกล่าวว่า การปฏิบัติงานของกองทัพอากาศจีนน่าตื่นเต้นมาก และมีความสำคัญอย่างยิ่งในการเสริมสร้างความร่วมมือ และการแลกเปลี่ยนระหว่างกองทัพลาวและจีน โดยเฉพาะกองทัพอากาศทั้งสอง และยังทำให้ประชาชนของเรา ได้เห็นความสง่างามของกองทัพอากาศจีน ซึ่งสะท้อนถึงความสามัคคีและมิตรภาพระหว่างกองทัพทั้งสองของเราได้เป็นอย่างดี การแสดงของทีมผาดโผนอินทรีแดงไม่ใช่แค่การแสดงภาพเท่านั้น แต่ยังเป็นการแลกเปลี่ยนทางจิตวิญญาณด้วย แสดงให้เห็นถึงความมั่นใจและการเปิดกว้างของกองทัพอากาศจีน ตลอดจนมิตรภาพอันลึกซึ้งระหว่างชาวจีน กับกองทัพเพื่อประชาชนลาวและกองทัพ เป็นการแสดงให้เห็นอย่างชัดเจนถึงความร่วมมือฉันมิตรระหว่างจีนและลาว และเป็นจุดเริ่มต้นใหม่สำหรับการแลกเปลี่ยน และความร่วมมือระหว่างกองทัพจีนและลาว มันจะเพิ่มแรงผลักดันและความมีชีวิตชีวาใหม่ ให้กับการพัฒนาหุ้นส่วนความร่วมมือ เชิงยุทธศาสตร์รอบด้านจีนลาวด้วย มาฟังคอมเมนต์มุมมองชาวเน็ตจีนกันต่อครับ มุมมองชาวเน็ตจีนท่านแรกครับ
ทีมการแสดงของ Red Eagle ของเรากำลังเดินทางไปต่างประเทศ มันน่าทึ่งมาก จากเหอหนาน
มุมมองท่านต่อมาครับ
ชัยโย ทีมอินทรีแดงของเราไปต่างประเทศ ฉันรักประเทศของฉันและฉันรักทหารของฉันมากๆ จากจีหลิน
คอมเมนต์ท่านต่อไปครับ
อินทรีแดงของเราแข็งแกร่งมากจริงๆ จากฝูเจี้ยน
ความคิดเห็นชาวเน็ตจีนท่านต่อมาครับ
รำลึกถึงมาตุภูมิรำลึกถึงทีมสาธิตกองทัพอากาศจีน จากซานตง
ความคิดเห็นท่านต่อไปครับ
ลาวจ่ายค่าธรรมเนียมในการไปปรากฏตัวครั้งนี้หรือไม่ จากฝูเจี้ยน
มุมมองท่านต่อมาครับ
จักรพรรดิผู้ยิ่งใหญ่มันเป็นการแสดงที่ยิ่งใหญ่จริงๆ จากชานซี
คอมเมนต์ท่านต่อไปครับ
บรรลุการรวมประเทศมาตุภูมิอีกครั้งตั้งแต่เนิ่นๆ จากหูหนาน
ความคิดเห็นชาวเน็ตจีนท่านต่อมาครับ
เดินหน้าจีนหนึ่งเดียวต่อไป จากกวางตุ้ง
ความคิดเห็นท่านต่อไปครับ
ไม่ต้องใช้กระสุนจริงอวดศักดิ์ศรีของประเทศเรา จากมณฑลเจียงซู
มุมมองท่านต่อมาครับ
โลกตื่นตัวแล้วทีมการแสดงอินทรีแดงเราไปต่างประเทศ จากซานตง
คอมเมนต์ท่านต่อไปครับ
ทีมงาน Red Eagle Performance เดินทางไปต่างประเทศมีชื่อเสียงในระดับนานาชาติ จากเทียนจิน
ความคิดเห็นชาวเน็ตจีนท่านต่อมาครับ
ทีมการแสดงอินทรีแดงไปแสดงต่างประเทศยกนิ้วให้ จากเฮยหลงเจียง
ความคิดเห็นท่านต่อไปครับ
ทีมการแสดงของอินทรีแดงของเราเดินทางไปต่างประเทศมันน่าทึ่งมาก จากอันฮุย
มุมมองท่านต่อมาครับ
ทีมการแสดงอินทรีแดงไปต่างประเทศ สุดยอดจริงๆ จากซานตง
คอมเมนต์ท่านต่อไปครับ
รำลึกถึงมาตุภูมิและทักษะการปฏิบัติงานอันสมบูรณ์ ในแบบกองทัพอากาศจีน จากเสฉวน
ความคิดเห็นชาวเน็ตจีนท่านต่อมาครับ
กองทัพอากาศจีนทันทีที่เครื่องบินหมุน เครื่องบินก็ทรงพลังและมีอำนาจเหนือกว่าอื่นใดเจ๋งมาก จากจีหลิน
ความคิดเห็นท่านต่อไปครับ
มันเจ๋งมากที่ได้บินเครื่องบินในน่านฟ้าต่างประเทศ จากยูนนาน
มุมมองท่านต่อมาครับ
ภูมิใจมากทีมผาดโผน Red Eagle เสริมบารมีของประเทศเรา สะท้อนถึงความเข้มแข็งของชาติ จากเทียนจิน
คอมเมนต์ท่านต่อไปครับ
การแสดงการบินของทีม Red Eagle Aerobatic ไม่เพียงแต่แสดงให้เห็นถึงความแข็งแกร่ง และสไตล์ของกองทัพอากาศจีนเท่านั้น แต่ยังสร้างความเพลิดเพลินทางสายตาและความตื่นตะลึงให้กับผู้ชม พร้อมทั้งยกย่องมาตุภูมิอันยิ่งใหญ่ของเราอีกด้วย จากเหอเป่
คอมเมนต์ท่านต่อไปครับ
สมาชิกทีมบินอินทรีแดงคุณเยี่ยมมาก การแสดงของคุณยอดเยี่ยมมาก จากเฮยหลงเจียง
ความคิดเห็นชาวเน็ตจีนท่านต่อมาครับ
การบินอันตรการตาของอินทรีแดง เป็นแรงบันดาลใจให้ทหารจีนมีอำนาจและครอบงำอำนาจ จากเสฉวน
ความคิดเห็นท่านต่อไปครับ
ทีมบินอินทรีแดงกองทัพอากาศ เราภูมิใจในตัวคุณความภาคภูมิใจของมาตุภูมิของเรา จากกวางตุ้ง
มุมมองท่านต่อมาครับ
มุมหนึ่งของประวัติศาสตร์ที่ถูกลืม ติดตามผลงานดีๆก้าวไปข้างหน้าอย่างกล้าหาญ และขอให้ทีมบินอินทรีแดงประสบความสำเร็จอย่างเต็มที่ จากเหอเป่
คอมเมนต์ท่านต่อไปครับ
เดินทางไปต่างประเทศ เพื่อส่งเสริมศักดิ์ศรีของประเทศของเรา และฟื้นฟูอำนาจประเทศจีนของเรา จากชานซี
ความคิดเห็นชาวเน็ตจีนท่านต่อมาครับ
ขอให้มาตุภูมินี้แข็งแกร่งขึ้นเรื่อยๆ จากเหลียวหนิง
ความคิดเห็นท่านต่อไปครับ
มาตุภูมิเข้มแข็งส่งเสริมบารมีของประเทศเรา สร้างแรงบันดาลใจให้คนจีนรุ่นใหม่มีความภาคภูมิใจยกนิ้วให้ จากเซี่ยงไฮ้
มุมมองท่านต่อมาครับ
คว้าชัยชนะมาสู่ประเทศชาติ จากเจ้อเจียง
คอมเมนต์ท่านต่อไปครับ
ทีมบินอินทรีแดงจีนไปต่างประเทศพวกคุณเก่งมากและแสดงได้เยี่ยมมาก จากชานซี
คอมเมนต์ท่านต่อไปครับ
อินทรีแดงแสดงในต่างประเทศ จะนำความรุ่งโรจน์มาสู่ประเทศจีนอย่างมั่นคง จากกวางตุ้ง
ความคิดเห็นชาวเน็ตจีนท่านต่อมาครับ
ยกนิ้วให้นักบินอินทรีแดงจีนทุกคน จากสานซี
ความคิดเห็นท่านต่อไปครับ
ทีมผาดโผนเรดอีเกิลส่งเสริมชื่อเสียงของประเทศ และสะท้อนถึงความแข็งแกร่งของชาติ จากยูนนาน
มุมมองท่านต่อมาครับ
การแสดงการบินเรดอีเกิลโชว์ศักดิ์ศรีของประเทศ จากกานซู่
คอมเมนต์ท่านต่อไปครับ
ทีมผาดโผนเรดอีเกิลได้นำหน้าตามาสู่มาตุภูมิ จากอันฮุย
ความคิดเห็นชาวเน็ตจีนท่านต่อมาครับ
อินทรีแดงไปต่างประเทศเพื่อคว้าเกียรติยศมาตุภูมิคุณสุดยอดมาก จากเหลียวหนิง
ความคิดเห็นท่านต่อไปครับ
ยกย่องอินทรีแดงของจีนสำหรับผลงานของพวกเราน่ากระย่องมาก จากหูเป่ย
มุมมองท่านต่อมาครับ
ทรงพลังและแสดงถึงความครอบงำที่ยิ่งใหญ่ จากหูเป่ย
คอมเมนต์ท่านต่อไปครับ
จีนบ้านเกิดของฉันยิ่งใหญ่จริงๆขอคารวะ จากชานซี
ความคิดเห็นชาวเน็ตจีนท่านต่อมาครับ
ส่งเสริมศักดิ์ศรีของประเทศของเรา และเสริมสร้างจิตวิญญาณของกองทัพของเรา จากมณฑลเจียงซู
ความคิดเห็นท่านต่อไปครับ
ทีมการแสดงของเรดอีเกิลยอดเยี่ยมมาก ยกย่องมาตุภูมิอันยิ่งใหญ่ของพวกเรา จากเจ้อเจียง
มุมมองท่านต่อมาครับ
ทีมการแสดงอินทรีแดงไปต่างประเทศมันเยี่ยมจริงๆ จากเหอหนาน
คอมเมนต์ท่านต่อไปครับ
ยกย่องอินทรีแดงของจีนสำหรับผลงานของพวกเขา ยกย่องความเจริญรุ่งเรืองของมาตุภูมิ จากเจียงซี
ความคิดเห็นชาวเน็ตจีนท่านต่อมาครับ
ยกนิ้วให้กับทีมการแสดงของ China Red Eagle จาก หูเป่ย
ความคิดเห็นท่านต่อไปครับ
สวยงามและสมบูรณ์แบบ ทีมผาดโผน Red Eagle เสริมบารมีของประเทศจีน จากเหอเป่
มุมมองท่านต่อมาครับ
ยกนิ้วให้ความแข็งแกร่งของกองทัพอากาศจีน จากเสฉวน
คอมเมนต์ท่านต่อไปครับ
ทีมการแสดงเรดกูสเดินทางไปประเทศลาว ลูกชายของฉันก็เป็นหนึ่งในนั้น จากกวางตุ้ง
ความคิดเห็นชาวเน็ตจีนท่านต่อมาครับ
ทีมผาดโผนเรดอีเกิลเสริมบารมีให้ประเทศเรา เดินทางไปต่างประเทศอย่างภาคภูมิใจ จากหูหนาน
ความคิดเห็นท่านต่อไปครับ
ทีมงานแสดงเดินทางไปต่างประเทศเพื่อฟื้นฟูประเทศของเราด้วย จากกวางตุ้ง
มุมมองท่านต่อมาครับ
ทีมการแสดงของเรดอีเกิลยอดเยี่ยมมาก และยกย่องมาตุภูมิอันยิ่งใหญ่ของเรา จากเสฉวน
คอมเมนต์ท่านต่อไปครับ
ทีมผาดโผนอินทรีแดงเพิ่มศักดิ์ศรีของประเทศของเรา จากเสฉวน
ความคิดเห็นชาวเน็ตจีนท่านต่อมาครับ
ทีมการแสดงเรดอีเกิลเพื่อยกย่องมาตุภูมิอันยิ่งใหญ่ของเรา จากสานซี
ความคิดเห็นท่านต่อไปครับ
ส่งเสริมบารมีของประเทศเราผู้เป็นบุตรแห่งสวรรค์ เราทำงานหนักด้วยกันมายาวนาน จากซานตง
มุมมองท่านต่อมาครับ
เครื่องบินจีนได้ไปบินเหนือน่านฟ้าต่างประเทศมันยอดเยี่ยมจริงๆ จาก หูเป่ย
คอมเมนต์ท่านต่อไปครับ
นี่คือจุดแข็งของจีนยกนิ้วให้กองทัพอากาศจีนจริงๆ จากหูหนาน
ความคิดเห็นชาวเน็ตจีนท่านต่อมาครับ
ส่งเสริมศักดิ์ศรีของประเทศของเรา ขอบคุณบุตรผู้สร้างความภาคภูมิใจของคนจีนทั้งประเทศ จากกานซู่
ความคิดเห็นท่านต่อไปครับ
การแสดงให้เห็นถึงความสง่างามของทหารจีนยังเป็นการแลกเปลี่ยนทางทหารที่ลึกซึ้งยิ่งขึ้นอีกด้วย จากซินเจียง
มุมมองท่านต่อมาครับ
อินทรีแดงมีอำนาจและครอบงำเพื่อนำเกียรติยศมาสู่ประเทศของเรา จากฉงชิ่ง
คอมเมนต์ท่านต่อไปครับ
ทีมบินอินทรีแดงกองทัพอากาศจีน เราภูมิใจในตัวพวกคุณภาคภูมิใจของมาตุภูมิของเรา จากเหอเป่
ความคิดเห็นชาวเน็ตจีนท่านต่อมาครับ
นักบินชาวจีนเก่งมาก พวกเขานำความรุ่งโรจน์มาสู่มาตุภูมิ จากเหลียวหนิง
ความคิดเห็นท่านต่อไปครับ
ฉันหวังว่ามาตุภูมิจะเจริญรุ่งเรืองและแข็งแกร่งขึ้นเรื่อยๆ จากกวางตุ้ง
มุมมองท่านต่อมาครับ
จงภูมิใจในประเทศจีน จงภูมิใจในประเทศจีน จงภูมิใจในมาตุภูมิ จากเฮยหลงเจียง
คอมเมนต์ท่านต่อไปครับ
ฉันหวังว่ามาตุภูมิจะแข็งแกร่งขึ้นเรื่อยๆ จากเซี่ยงไฮ้
ความคิดเห็นชาวเน็ตจีนท่านต่อมาครับ
ความแข็งแกร่งของจีน ส่งเสริมบารมีของประเทศของเราและเสริมสร้างบารมีคนจีนของเรา จากยูนนาน
ความคิดเห็นท่านสุดท้ายครับ
ฉันอยากให้ทีมอินทรีแดงของกองทัพอากาศจีน บินไปทั่วน่านฟ้าในประเทศเอเชียใต้ จากกวางสี